กาบสบายดีพี่น้องฟองฝ่ายเบอร์สุขุสุค,สคนทางเอฟซีังลาวฟังไทยและต่างประเทศเนาะเมื่อน,นี้สพนกาบบมีอยังไหลนะทุกคนสพฝนจะมาเหลเหลืองน้อยหนึ่งสำหรับเป็นไคยที่อยากหูเนาะเกี่ยวกับอ่าสายฝนเนาะและ้วก็ลานำละครหูจักกันได้แนไหแล้วกะ็เป็นอย่างคือจังสนิทสนมกันฮักแพงกันเนาะ เดี๋ยวจะมาเรารายละเอียดแต้หู้จักกันมื้อทำอิดเนาะคือไซโนกะเห็นหลายๆคอมเมนต์เนาะหลายๆหลายๆคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เข้าไปว้าให้หน้องว่าเอานอ,อน้องเป็นคนจังสันเปน็นคนจังซีนู่นนี่นั่นเออสซโฟนก็บง่งู้เนาะเพราะว่าเพราะว่าแต้แตคบกันกันกบนานลาลัมละครมากอะบ่มีบ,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 บัญหาบลอกเลาก็บล็ได้สร้างปัญหาอย่างให้เหาอะนะก็หักแพง ซอยเลอกันนะนาทุกคนและป่านนี้เดชวุฒิจะมาเล่าสู้ฟังเนาะทุกคนเนาะว่าหู้จักกันได้แน่ใเนาะก็คืออันที่จริงฮานะกับบริหู้จักกันกับบริดุเลเนี่ยทุกคนประมาณสามปีเพราะสองปีที่แล้วนะี่แหละทุกคนก็คือตอนนั้นเนาะตอนนั้นสซพนก็ไปไปเวยกยู่แขวงสวรรคเขตเนาเนะ ไปเรียกยุ้แข่งสวรรค์เขตแล้วบัดนี้อ่านอนอยู่งพุนประมาณคืนหนึ่งและต่อมาแล้วใส่ฝนกนจะกลับเวียงเนาะและเห็นอลาล่ามาอคโคเนี่ยแซดหาใส่ฝนเนาะทางเฟซบุ๊กเขาแหละว่าเออไอใส่ฝนน้องเป็นเอฟซีไอเดอร์ว่าสันเออคนผิน FC เอฟซีเฮาได้ตอนนั้นได้คนผิเอฟซีเฮาเฮาก็เลิเ่นไปเบื้องโปรไฟล์เนะ Facebook าะเฟซบุ๊กของนางกะ เออคุณคุ้นเพราะว่าเห็นเล่าเป็นคนที่แปลว่ามัก้องเพลงทุกคนอืเราเป็นคนมัก้องเพลงเดีเขากับมูจักเห็น่านผ่านอยู่เขาก็เห็น่านผ่านเพิ่นเคย้องเพลงเคยอย่างประมาณนี้เพราะว่าอยู่อยู่เล่าอะนะโซเชียลมันกับแคบทุกคนมันมูจักกันเกอร์เบิดนะเจมวก็เห็นพ่นผ่านอยู่แล้เจ้าวนก็ต่อไปว่าโดยอย่างประมาณนี้แล้วก็นั่งก็บอกว่า เออน้องไปเอซเด้ออยาก,อ,กอ,อันอายับระวบอายอันคันยังบัท่านกลับแหละอันเท่านี้น้องกันกว่าไปกินข้าวบ่น้องเชผ้าอายไปกินข้าวอ,อจา,ไอไาอจารย์ประมาณนี้น้องเชฟผ้าไอายไปกินข้าวแล้วถวกับผู้ดีว่าอันยังบัท่านฮอดยามมือนะถวกลอเลยว่าเอ้ยามบุมีรถมือนะว่าใช่ย่าบุมีรถมือแหละเพื่อกลว่าโอ้บ่เป็นยังน้องจะไปส่งผู้ดีเฮากับบมมีรถผู้ดีเลยนะทุกคน บ่มีรถพอดีแล้วเพื่อนก็หากอะเออไปกินข้าวไปข้าวยู่เข้มของเนาะเราพาไปข้าวยู่เข้มของไปข้าวยู่เข้มของประมาณหอดเป็ดม่วงแรงนี่แหละหอดแป็ดม่วงแรงแล้วก็พอดีเพื่อนกับอาสามาส่งเนาะมาอาสามาส่งยู่คิวรถยู่คิวรถอันซอยนักเกนั่นแหละอะไรบ้านนี้รถทันมันเบิร์ตบ้านนี้รถมันเบิร์ตบ้านนี้หน้าก็บอกว่าบมเป็นยังไงน้องสิไปส่งอายู่อัน เซโนเซโนทุกคนขี่แตะเซโนไปหาเออแต่สวรรดิ์นขีไปหาเซโนกับประมาณสามสิบนาทีพราะสามสิบหรือห้าเราแปว่าเก่งใจนะทุกคนเพราะว่านั่งกับขี่รถคนเดียวแน่เลยไปส่งเห้าแน่อย่ามันน้องเป็นอันตรายนาสมมติเ่าบอกเป็นยังบอกเป็นยังเจ้าไหนก็น้องก็สิไปส่งเจ้าไหนน้องก็สีไปส่งเขาก็เขาก็เก่งใจอยู่อะไรแต่ว่าก็อยากมือแน่ นั่งก็ขี่รถไปส่งคนเดียวทุกคนอยู่อันเซโนโอ,อยู่บนฮานเจีาขาวฮะหละอบนฮานเจีาขาวฮะหละหลังจากนั้นชาวบกรเมื่อบ้านเมื่อบ้านปุ๊บเราก็จากนั้นกับบริบริเซตกันอย่างพ่อบันไดเนาะบริเซตกันอย่างพ่อบันไดห,หลังจากนั้นก็ผ่านมาประมาณห้าหกเดือนบปีหนึ่งก็เซตกันอยู่แต่ว่าบริทันสนิดพ่อบัรไดแต่ว่ามาสนิดช่วงนี้แหละช่วงที่แบบว่า อยูเ่เฮื่อนชายฝนนะนะมีงานดองงานดองของเอื้อยไม่ไพที่ว่านั่งไปเบิ้งอยู่ในอันเฟซบุ๊กของชาุฝนในชาุฝนอันอารมณ์เฟซบุ๊กเอออยู่ในยูทูบอยู่ในใน youtube ของชาุฝนนะมีคลิปวิดีโออยู่เนาะชายฝนท่ายูทูบไว้อยู่เนาะตอนนั้นแล้วก็พอดีฮอดงานดองเอื้อยนะชายฝนแล้วก็เลยส่วนส่วนล่าส่วนอันลาคนส่วนน,น,น,นน้องมาว่าเออน้องอันวางบอ่อค้าน้องวางแล้วก็ขึ้นมา งานดองเอ้ยของไอยเอ้องานดองขึ้นมาฮองเพลงอย่างให้แน่เพราะว่าเห็นพื้นกรมากฮองเพลงเนี่ยนะ,ะนะคิดบอกคิดเ่าเพื้นซีมาหานะทุกคนเพราะว่ามันไก่แห้งเต้บ้านใส่ฝนแต่บ้านอันลาลำละคนสวรรคินะ์สิทธิ์่ามหาบ้านใสฟฝนอยู่อันเมืองมหาไซแขวงขมวนนะทุกคนเนาะเมืองมหาไซแขวงคามวนแล้วบได้อยู่ตัวเมืองอีกอยู่แถวนอกๆพก้นอ,กอีกสามสิบลักสามสิบลักเดี๋ยวป่อ แต่ว่าแต่สอนนะคิดไปหาท่าแขกนะประมาณร้อยห้าสิบลักบอกประมาณนี้บ่หูแต่แต่ท่าแขกไปหาบ้านสฝนอีกประมาณห้าสิบลักรวมรวมเราก็ประมาณประมาณสองร้อยกิโลประมาณสองร้อยกิโลนี่หละทุกคนและทางก็ยากอีกสรุปเราไปสรุปนางไปเพราะเสมฝนก็บอกคิดเลยว่าเราจะไปนะทุกคนถ้าว่าคนที่ไปว่าเขาบ่ฮักเฮาอะอรีนะเขาบ่ไปว่า บอดใจกับเฮ้าอรลีนานะทุกคนแล้วนั่งก็ไปอืมนั่งก็ไปอีหลังจากนั้นก็ชานก็หูจักฮักเพลงกันมาแต่ฮั่นเลยเพราะว่าเมื่อพุ่นก็ลาไปห้องเพลงให้ไปนู่นนี่นั่นไปริ้นอย่างนั้นก่อนแล้วกันหลังจ้กนักสนิทกันเลยเนาะคือลากรับเขากับครอบครัวใส่ฝนแน่ก็คือหูจักฮักเพลงกับเอ้ยครับอายครับพออย่างประมาณนี้อืม หลังจากนั้รก็ฮุ้จักฮักเพลงกันมาตลอดเลยทุกคนและสับนกะสับนมาเวียงจนนันทร์นี้มาเวียงจันทร์นี้กะลากะมาลินนำมาลินเป็นอย่างก็มาพักน้ำกันอยู่นี่แหละทุกคนมาพักน้ำกันอยู่นี้แหละประมาณสามสี่มือ้อผลมาอัดเพลงอันอย่างน,นนะหลังจากนั้นกะหลังจากนั้นกะเมื่อบ้านลาเมื่อบานาบบน,นี่และสับนกะเลยเมื่อลินนำอยู่บ้านลาอยู่บ้านสะขื้นเนาะ มันบ่าลาบ่ายจะคืนเจ้าหะ้าของหุ่นจักหลังจากนั้นก็จะหลังจากนั้นก็หุ่นจักฮักแพงกันมาตลอดเลยและวบบนี้เนาะและแบบนี้อมาอยู่มาพักน้ำกันอยู่นี่กับประมาณสี่ห้ามื้อเข้ากับเฮ็ดคลิปน้ำกันเฮ็ดคลิปคอนเทนต์นู่นนี่นั่นอะไรทุกคนอืก็ซ้อยกันก็ซ้อยกันเฮ็ดคลิปเฮ็ดอย่างมาํากันตลอดหลังจากนั้นก็เจ้นกับเมื่อบ้านเจ้านเมื่อบ้านไม่อย่างกัน เขาก็ไปน้ okay, ่ก uh, ันตลอดทุกคนเมื่อบ้านเป็นอย่างกัเขาก็เมื่อสองคนคือลาเมื่อบ้านเมื่อบ้านของลากะสพนก็เมื่อน้ำเลาาเนาะเมื่อแล้วก็หฮ้จักฮักเพลงกันนู่นนี่นั่นกับพี่น้องกับอ่าพอแม่กะนั่นแหละคือลากเคยเมื่อบ้านเสพต์เนาะสองรอบแล้วลากเมื่อบ้านสพนสองรอบแล้วเมื่อ่ะเพื่อนกับฮู้จักกับพอแม้ไอเอ้น้องอย่างยูคอนเสิร์นั่นแหละเราจะนักกันฮักเพลงกันมาตลอดเลยทุกคน ตลอับไม่ไผ่ท่วาอย่างหูเนาะสนิทกันเนาะก็คือคือทุกคนได้เห็นนั่นแหละพวกเขาก็แปลว่าโซยเหลือเกือกูนกันมาตลอดเนาะมีอย่างก็เข้ากับปึกษากันนะทุกคนมีอย่างก็เข้ากับปึกษากันคือหู้จักกันมาสองปีนี่กะถามว่าโดนบอกับบดนเนาะทุกคนกรบบดนแต่ว่ามันคนเฮาอะนะมันได้คนได้ซอยเหลือกันฮักเพลงกัน นู่นนี่แนงมีอย่างก็กินน้ากันมีอย่างก็ซ้อยเลยกกันคือสมุวเคยยืมเงินเด้ยืมเงินลาประมาณสองสามล้านกับลากะโอนให้สีประมาณนี้คือลากะเงินบรท่านมาอย่างกะสมควรก็โอนให้สองสามล้านอย่างประมาณนี้อมพราเขากะซ้อยเลยกกันเงินข้ามาเขากะไม่ผ่โบมี่เขากะไม่ผ่โบมี่เขาโอนให้กันนะทุกคนอือันนี้แหละเขาโอนมาไปบ้านคือคือ,อถึงว่า วัิเขาจะเป็นได้ไรนู่นนี่นั่นอนะไซฟนกับไ่ได้ซอบ่ได้ถามบ่ได้หู้จักอย่างนี้ทุกคนอืมมันคือมันเป็นเรื่องของเขาเนาะคือมันเป็นเรื่องของเขาไสฟอกับบอยุงยย่งไสฟอนบ้ยุ่งบ่ได้ก้าวกกลนู่นนี่นั่นไสฟอนหู้แต่ว่าคือไม่แพยเฮ็ดดินเห่าก่นะเผ่ากับคนเฮ็ดดีครับไผ่ซวยเลอเห่าเท่ากับซวยเลอครับอืมแนวนั้นนั้นทุกคนไม่แพ้ก็คือกันคือ ทุกมือเนี่ยนะใสนบลโบแมนแต่บบแมนแต่มูสนิดแต่ลาคนเดียวหรอกาอเอาน้องที่ห้าแพงกันนะมีหลายคนปาโบลินดาแล้วนะปานนี่อย่างประมาณนี้มูน้ากันนะก็บอกว่ยได้พิดกันเลยทุกคนมีอย่างพวกห้าก็ซ้อยเลือกันอืมีอย่างกับพวกห้าก็ซอยเลือกันนู่นนี่นั่นอืมีซ้ำใดกันกินซ้ำกันน้ากันอืบ่มีเงินบ่มีข้าวมากินน้ากัน นี่แหละพักกัยก็พักนี่น้มกันนี่แหล,ละเนาะแต่ละภัยที่ว่ายังหู้ยอย่างกะถามารถถามในผลใจเราทุกคนเนาะท้าผลปรวกอบมได้ไปกกาวใกล้เรื่องของเขาเรื่องภัยผู้นั้นบุตรดีผู้นั้นบุตรดีบีที่สุดผมจะว่าเขาเขาไม่ได้สร้างความเดินหัวในให้เขาล้วกะเขาไม่ได้สร้างความเดินหัวอ,อย่างให้เขาภัยดีเข้าเข้าก็ดีกะเท่าน,นั้นจบไม่มีอะไรมากเนาะ สำหรับคลิปนี้กะเบิดเท่านี้นะทุกคนเนาะสมควรกับบ๊อบบี้อันเนี่ว้าวละคือสมควรก็เห็นในคอมเมนต์นั่นหลายๆคนนั่นแหละว่าเออพวกนี้เป็นเรื่องนี้พวกนั้นเป็นเร่อนั้นนู่นนี่นั่นสมควรก็น่าจะหูนู่นนี่นั่นเลื้องหูสมควรก็หูเลื้องบบหูสมควรกับโบหูมันเป็นเรื่องของเขาเดี้ยถึงจะสนิทกันซั้นใดหรือว่าหูจักเขาซั้นใดฮะสมควรก็เอาเรื่องของเขามาเว้า ให้มันเสื่อมเสื่อมเสียเสียให้หายอืมเขาดีน้มเข้าเขาก็ดีครับไม่ไบดีน้มเข้าเข่ากับโสนใจอยังก็แล้วเนาะไม่เป็นแนวานั้นคือลากอะระเทาไท้ลากอะคือลากแลก้วเ่าขอดนะดีครับใสผ่ผลและโบเมตรแต่ดีก็ใสผ่ผลได้ก็ดีครับครอบโค้ดใส่ผลพร้อมพ,พ,พ่อแม่ไอเอายน้องอยากก็ลากอะดีนัม่มนะทุกคนอืมพ่อแม่มไปถามพ่อแม่ใสผ่ผลก็ แล้วเขาก็เขาเขายองลาว่าเออลาเป็นคนดีนู้นลาคือดีในนั้นในนี้แบบนิ่ใส่ดีอนะกับโบแมนดอก็ดีโพดดีโพอย่างรักก็ดอกอะก็ธรรมดาเนาะอะสำหรับคลิปนี้ก่ะเบิร์ตตนี้นะทุกคนใครที่ว่าสูงใสหรือว่าอยากถามไม่อย่างก็สามารถถามสมนุมาได้สมบุหฮู้อันใดสมุนกระตอบสมบุญบ่ฮู้อันใดสมุนกะบอตอบเนาะโบแมนเลือกองสมุนจบคลิปนี้กะ จบเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปเนาะ